พี่ดูเหมือนหมากเม็กบ้านเฮาเนาะ ลูกหมากเม็กอะมะเม็กอะฮู้จักบ่ ผักติ้วผักเม็กแหม รู้บ่จ้ะนี่
แอมพี่อยากเห็นเขาปลูกอันนี้ก็อยากปลูกอยู่นะมันแบบว่า
อุ้ยมีสีชมพูด้วย
แต่มันจะหนาวแล้วอ่ะ
ชมพูอ่อน ชมพูแก่แหมจ้างามเนาะ สวยว่ะ นี่โอ้ไปดูอีก มื้อนี้แอมพามาเบิ่งดอกไม้เด้อจ้ะ เออ นั่นแหละ แอมซื้อไปปีที่แล้ว เออ ตอน Sommer
สี่เอาข้างนอก
พี่แต่ Qualität มันดีที่นี่แพง นี่แอมอยากได้แบบนี้พี่จิน
ไม่พี่ว่ามันจะหนาวแล้วไง
นี่แบบนี้ทนหนาวเนี่ย ตัวเนี้ยแอมจะซื้อ แต่ว่า เออ นี่ไง250แอมจะซื้อไปปลูกที่ Friedhof อุ้ยดูกัน
ไม่แอม
นี่
อันนี้เหรอ
นี่สีนี้แอมจะสีขาว
ปลูกข้างนอกตายไหม
ไม่ตาย อันเนี้ย
อ่ะเวลาหน้าหนาวไหม
ไม่ตายจ้ะ ตัวเนี้ย
อุ้ยงั้น เอาสีไหนดีสีนี้เหรอ
ของพี่ นี่ไงพี่สีชมพูเอาสิ
พี่จะไปปลูกใส่
ทำไมแอมถึงเอาสีขาวใช่ไหม Friedhof
เพราะว่า
แอมก็เลยเอาสีขาว Diese อันนี้ für นี่เขาเรียกว่า Winterhart เนี่ย มันไม่ตายช่วงหน้าหนาวอะพี่
ไม่พี่ว่าจะไปปลูกตรงหน้าบ้านไหม
งามเนาะ โอ้ยสีม่วง งามค่ะ สีขาว เยอะมากเลยจ้า ดอกไม้เหมือนดอกดาวเรืองนะจ๊ะ เนี่ยเหมือนดอกดาวเรือง มื้อนี้แอมพามาชม ร้านขายต้นไม้นะจ๊ะเนาะ แอมว่าจะมาซื้อต้นไม้ไปสุสานให้ย่าจ้ะ นี่งามๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวแอมพาชมเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่ ขายแพงไหม How much แพงบ่ โหระพาก็มีว่าซั่นจ้ะ นู่น ต้นมะนาว นี่ น่ารัก มันมีราคาอยู่ตัว นี่ไงผักอีตูอ่ะ
เออนั่นแหละ
<laughs> ผักอีตูโหระพาฝรั่งจ้ะ อันนี้โหระพาฝรั่ง ผักอีตูไทย โหระพาไทย
อันนี้โหระพาไหม
ใช่ นี่แหละโหระพา
ก็มันใกล้ใกล้ใกล้จากนี้นะ
ก็โอเคนะพี่ ถ้าตัดมันก็ขึ้นอีกนะ
เนาะ
นี่
สวยอยู่นะต้นนี้อ่ะ
มิ้นท์ อันนี้คอยเถอะเขาเอิ้นอีหยังวะแอมก็ลืมเนาะภาษาไทยแหมที่เขาเจ้าใส่น้ำพิซซ่าก็ได้
พี่ทอสุดใจแล้วล่ะเพราะว่ามันก็คิดจะปลูก
โคยันดา อันนี้ก็จะเป็น ผักชีหอมเนาะ งามๆอะจ้ะ ดู ต้นหอมเนี่ย โอ้มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะแอมพามาชมเนาะ
แต่ข้างนอก
ข้างในมันก็เป็นปลูกพวกต้นไม้ปลูกตามสวน
ใหญ่
เออตามในบ้านอะ
เข้าไปดูข้างในไหม
อุ๊ย เหมือนอันนี้เนาะ เหมือนพลาสติกเนาะ
อืม
เออ เหมือนเขาฉีดสเปรย์ใส่เลยไหม เหมือนแบบอัน พ่นไหม แอมนึกว่ามันพ่นสีไหมพี่งามงาม
อันนี้แปลว่าย่อยเหรอ
จ้ะ เอฟอย เอฟอยแบบย่อย ปลูกริมหน้าต่างแบบ มีบ้านสวนเนาะพี่จินเนาะ นี่เป็นพายมัน เดี๋ยวแอมจะพาเขาไปเบิ่งข้างหลังเนาะ ไปเบิ่งหมากไม้ดีกว่า พี่จินไปแล้วเขาไปดูหมากไม้ก่อน อย่าตกเด้อ อย่าตกห้ำฉันเด้อ ฟ้าครึ้มครึ้มจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูเนาะ เอ้ยรองเท้าบูทของเด็กน้อยเลย <laughs> นะคะ
ชีจะว่ามันต้องภาษาอังกฤษตรงนี้นะ
ใช่ นี่
เดี๋ยวเรา เราออกไปไหน
แล้วก็มานี่
เอารถกัน ที่อยากจะได้ซื้อไหม
เอารถก็ได้ เอารถเนาะ
เอาไหน แหมไปถ่ายดอกใหญ่ๆ
งามเนาะ
โอ้ย เจ้าบ่ได้เอารถเก๋งมาเด้อจ้า เจ้าบ่ได้เอารถเก๋งมาเด้อ
ดูจ้ะเบิ่ง เบิ่ง
มาจักรยานเด้อ
เบิ่งแอมเอาจักรยานแอมคือจะเอาหลายอย่างแท้
มาจักรยานได้แม่ แต่ไว้ข้างนอกได้เนาะ
ได้ สีม่วงนี่งามงามนะพี่จินแต่มันหมดช่วงละใคร อยู่แต่มุมเดิมยังไม่ได้ไปไหนเลย เบิ่งมะนาวจ้ะ มะนาวแหมป่านเบิ่งในรูปเด้อจ้ะนี่ว่าแม่นบักแตง <laughs> ว่ามันแตง แตงบ้านเฮา แอมจะพาไปดู เบิ่งจ้ะ กระถางดอกไม้เบิ่ง น้อยๆน้อยๆแหม มีหลายขนาดเบิ่ง มันตาฮักคักเบิ่งมีหลายรุ่นหลายขนาดแหมจ้ะ นี่ อันนี้ถาดรอง เล็กๆน่ารัก เดี๋ยวแอมจะพาออกไปดูข้างนอกจ้ะ